สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับผม พบกับผมมหาแหม่งเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมี ประเด็นเรื่องราวที่จะมาพูดคุย กับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมที่ทำนาข้าวอยู่เหมือนเดิมเช่นเคยเนาะ ครับผมก็ก่อนอื่นแปลงนี้นะครับผมเป็นแปลงที่ ถูกปล่อยทิ้งไว้นะครับผมไม่ใช่แปลงที่ทำนาเนาะ แต่ว่าก็ก็จะเห็น ข้าวนะครับผม ที่เป็นลูกข้าวนะฮะหรือว่าแปลงที่ถูกปล่อยไว้แล้วข้าวมันเป็น ตอซังเก่าแล้วเขาก็จะขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินะฮะ ไม่มีการไถหรือไม่มีการย่ำไว้นะครับผมมันก็จะขึ้นมาแบบ เยอะๆหน่อยนะครับผมก็เป็นธรรมชาติเนาะของ ตอข้าวที่เวลา เราเกี่ยวข้าวเสร็จไปแล้วก็โดนฟ้าฝนลงมา ซึ่งมันก็จะงอกเป็นรวงเป็นอะไรปกตินะครับผมซึ่งหลายๆคนที่ ย่ำตอข้าวหนเมื่อกี้ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าปัญหาที่ย่ำตอข้าวมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับผมในเรื่องของวัชพืชมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย ก็ใครที่มีปัญหาเรื่องข้าววัชพืชหรือข้าวดีดหรือหญ้าเยอะๆนะครับผมก็ไม่ควรทำนะฮะ ก็เลยหยิบยกนะครับผมว่าวันนี้ประเด็นในเรื่องของ เอ่อข้าวดีดหรือข้าววัชพืชก็แล้วกันนะครับผมเนาะหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าทำยังไงมันถึงจะหาย มันก็เอาจริงๆเรื่องปัญหาข้าววัชพืชหรือข้าวดีดนะครับผมพบเจอได้ แทบจะทุกรุ่นทุกฤดูของการทำนาข้าวนะครับผมเนาะ แต่ทีนี้มากน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของการงอกการเจริญเติบโตต่างๆ ถ้าใครที่ทำข้าวอย่างต่อเนื่อง เอ่อปีหนึ่งได้สามรุ่นสามหน ก็จะเจอปัญหาข้าววัชพืชหรือข้าวดีดค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมมันก็จะจัดการยากเพราะว่า พื้นที่นาไม่ได้มีการพักแปลง ข้าวมันก็จะงอกต่อเนื่องกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ทีนี้ก็วิธีการจัดการนะครับผมเหมือนเมื่อกี้ก็ ถ้าเราทำนาต่อเนื่องเนาะเราก็ลด การทำลงนะครับผมลดการทำนาลง จากสามหนต่อปีอาจจะเหลือสองหนบ้างหรือมีการจัดการมีการ ไถ ปรับเปลี่ยนนะฮะ การไถเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าช่วยได้นะครับผมไถแล้วก็ย่ำล่อเนาะนะครับผม ทำสักปีละหนก็ยังดีครับผมมันก็จะบางลงและสุดท้ายมันก็จะไม่มี นะครับผมอันนั้นคือวิธีการที่ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะได้ผล ดีกว่าวิธีการอื่นๆนะฮะ นะครับ ทีนี้ก็ อย่าง วิธีการอื่นอย่างวิธีการลูดการล่ออะไรต่างๆหรือการใช้สารต่างๆเนี่ย คือการใช้สารคุมและกำจัดวัชพืชเองมันก็ช่วยได้แต่ว่าได้น้อยนะครับเพราะว่าข้าววัชพืชหรือข้าวนี่อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปหลายๆคลิปที่ผมทำลงไปเนาะมันก็ อ่ามันเป็นกลุ่มเดียวกันกับข้าวนะฮะแล้วมันก็จะจัดการในเรื่องของ อ่าตัวข้าววัชพืชก็ยากด้วยนะครับเพราะว่ามันแยกไม่ออกเนาะมันจะไม่เหมือนหญ้าเนาะ นะครับผมดังนั้นก็วิธีการที่ผมว่านะครับผมหนนี้ฤดูนี้ ระหว่างที่รอน้ำรอท่าผมว่าการย่ำทิ้งไว้หรือการไถ ทิ้งไว้ มันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ ช่วยในการ ลดปัญหาข้าววัชพืชนะฮะ เพราะเมื่อเวลาเรา ย่ำล่อทิ้งไว้ ระหว่างที่รอน้ำรอท่าเข้าทุ่งต่างๆนะครับผมข้าววัชพืชหรือข้าว ที่มันร่วงหล่นลงไปในพื้นนาเรามันก็จะเริ่มงอกขึ้นมา พองอกขึ้นมามันก็จะโตตามอายุมันปกตินะครับผมทีนี้ เมื่อน้ำเข้าทุ่งน้ำท่วมมา ข้าวพวกนี้ก็จะถูกตัดตอนวงจรไปซึ่งมันก็หนต่อต่อไปหรือหนที่เราจะทำนาในรุ่นถัดไป มันก็จะทุเลาเบาบางลงนะครับผมดังนั้นผมก็เลย ในเรื่องของข้าววัชพืชที่หลายคนถามเนาะวิธีการที่จะทำให้เบาบางลงไปก็คือ การไถการย่ำล่อนะครับผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบค่อนข้างที่จะ เห็นผลค่อนข้างดีนะครับผม แต่ทีนี้นะครับผม ถ้าสมมติว่าเราย่ำล่อหรือไถแล้ว มันน้อยลง แต่ปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้มีข้าววัชพืชหรือข้าวดีดอีกต่อมาก็คือในเรื่องของ พันธุ์ข้าวต่างๆนะผมที่มันถูกปนมา เนื่องจากว่าการทำข้าวต่างๆเนาะนะครับผมการ ทำเมล็ดพันธุ์ต่างๆของ หน่วยที่เขาทำเมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยเขาก็คือเก็บมาจากท้องไร่ท้องนาอย่างนี้แหละนะครับผมเพียงแต่ว่า มีการจัดการในเรื่องของการจ้างคนไปเก็บไปได้ จ้างการ คัดแยกอะไรต่างๆซึ่งมันก็จะลดปัญหาลงไปได้ระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ มัน มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนเนื่องจากว่า ข้าวใช้คนเนาะนะครับผมใช้คนในการไป คัดไปเลือกเอาข้าวปนข้าววัชพืชออกต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีร้อยละสองร้อยละสามไม่เกินนี้ นะครับผมซึ่งถามว่าร้อยละสองร้อยละสามมันก็คือมันก็มีปนนะนะครับผมปน หนึ่งถึงสอง สามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ นะครับผมดังนั้นการที่เราไปซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือข้าวปลูกต่างๆก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะปนเข้ามาได้ นะครับผมเนาะวันนี้ก็เลยเอามาเรื่องราวมา ฝากมาคุยกันเนาะนะครับผมเนาะใครที่มีวิธีการดีๆตรงไหน ก็เอามาแลกเปลี่ยนแนะนำกันได้นะครับผมเนาะสำหรับผมผมมองว่าการย่ำล่ออะไรต่างๆผมมันค่อนข้างที่ได้ผลดีนะครับผมเรายอมเสียเวลา ในการย่ำล่อไปสักหนหนึ่งนะครับผมยิ่งถ้าเป็นฤดูนี้นะครับผมระหว่างที่รอน้ำรอท่าเราย่ำล่อทิ้งไว้มันก็จะได้ผลดีหน่อยนะครับผมแล้วก็เอามาเป็นอีกหนึ่งวิธีการทำไร่ทำนานะครับผมที่ประสบพบเจอมาแล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับผมใครมีเรื่องราวดียังไงที่ทำแล้วได้ผลดีนะครับผมสามารถเอามาแนะนำเอามาบอกต่อกันได้เนาะนะครับผมผมเองก็พร้อมที่เป็นสื่อกลางให้ทุกคนทุกท่านที่ทำไร่ทำนา อยากให้ได้ผลผลิตที่เยอะๆนะครับผม เพื่อที่จะเอาไป จำหน่ายต่างๆเนาะนะครับผมมันจะได้ มีกำลังใจในการทำนาหน่อยนะครับผมก็วันนี้ไม่มีเรื่องราวประเด็นอื่นใดครับก็มาเล่าบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาด้วยนะครับผมใครที่ทำนาก็ ช่วงนี้เก็บเกี่ยวได้ก็เก็บเกี่ยวเนาะเพราะว่าหลังจากนี้ไปน้ำเริ่มจะเข้าทุ่งนะครับ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะที่เป็นลุ่มน้ำนะครับผมลุ่มน้ำต่างๆตอนนี้รู้สึกว่าจะเข้าทุ่งไปแล้ว นะครับผมนะอย่างลุ่มน้ำตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักลพบุรีต่างๆนะครับผมก็เริ่มมีการปล่อยน้ำเข้าทุ่ง ตอนนี้ก็รอให้เก็บเกี่ยวกันหมดนะคาดว่าสักอีกอีกประมาณครึ่งเดือน ก็คงจะมีการเก็บเกี่ยวที่แล้วเสร็จไปนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เหลือก็ จะเป็นในเรื่องของข้าวพันธุ์หนักนะครับผมกลุ่มห้าเจ็ดแปดห้าอะไรต่างๆที่มีอายุค่อนข้างยาวสักหน่อย นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้มหาแหม่งเองก็คงมีเรื่องเล่านะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะ เอาไว้ใครที่มีประเด็นอะไรอยากให้ผมไป สอดส่องดูแลนะครับผมเนาะเอามา บอกเล่ากันได้นะครับผมผมจะได้ไปลองหาพื้นที่หรือใครที่ผมพอจะรู้จักนะครับผมเนาะ เอามาเป็นเรื่องราวบอกต่อกันให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันก็แล้วกันนะครับผมเนาะโอเคครับผมวันนี้คงจะฝากไว้กับเรื่องราวของข้าววัชพืชนะครับผมเนาะ แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไง จะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้มหาแหม่งก็คงจะขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ